กุศลจิตนี่ดับไปแล้ว เป็นปัจจัยหรือไม่เป็นปัจจัยที่จะให้ผลเกิดในเมื่อเป็นเหตุ แล้วแต่การสะสมของบุคคลนั้น ถ้าอย่างนั้นทุกคนก็ช่วยคนอื่นได้เลยนะคะ ให้มีปัญญามากๆ ให้เข้าใจเยอะๆค่ะ ให้ทำกุศลกรรม ไม่ให้ทำอกุศลกรรมเลย ไม่ให้อกุศลจิตเกิดเลยค่ะ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพิจารณาอัธยาศัยของสัตว์โลก เพราะฉะนั้นก็ได้ทรงแสดงพระธรรมเพื่ออนุเคราะห์บุคคลที่ได้สะสมปัญญามา และสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้สะสมปัญญามาก็ถ้ามีฉันทะมีอัธยาศัยนะคะ ที่จะฟังที่จะพิจารณา เพราะว่าถ้าเราศึกษาสภาพของจิตหนึ่งขณะที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ว่าไม่เป็นไปตามความต้องการของใครเลย ไม่เป็นไปตามความคิดของใครเลย แต่จะมีปัจจัยตั้งแต่ละเอียดมาก ที่สะสมมานานแสนนานก็ยังเป็นปัจจัย จนกระทั่งถึงแม้ขณะที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้เองก็เป็นปัจจัยก็แสดงเห็นว่าถ้าเราเข้าใจจริงๆถึงการเกิดขึ้นของจิตหนึ่งขณะพร้อมด้วยปัจจัยต่างๆ เราจะรู้ได้เลยค่ะ ว่าทุกอย่างต้องอาศัยปัจจัย เพราะฉะนั้นการมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะ ทุกคนได้ยินได้ฟังหรือเปล่า หรือว่าเฉพาะบางคน หมุนเจอวิทยุนะคะ ก็หลายคนนะคะ อะไรคะที่เป็นปัจจัย และก็ถึงแม้ว่าได้ยินได้ฟังแล้วนะคะ บางคนก็เดินผ่านไปเลย ไม่สนใจ อะไรเป็นปัจจัยให้เป็นอย่างนั้น บางคนก็สนใจทันที ศึกษาทันที อะไรทำให้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะ ไม่ได้อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลย พร้อมด้วยเหตุปัจจัยที่จะให้สภาพธรรมะใดเกิดขึ้น ปรากฏเป็นอย่างนี้ในขณะนี้นะคะ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ นี่ก็คือทำให้เราเข้าใจความหมายของอนัตตายิ่งขึ้น แต่ก็ต้องรู้ค่ะว่าเสียงที่จะได้ยินต้องมีปัจจัยที่จะให้ได้ยินนะคะ และเมื่อได้ยินแล้วจะเกิดฉันทะเกิดศรัทธาหรือไม่เกิด หรือจะเกิดปัญญาระดับไหนนั่นก็แล้วแต่ปัจจัย